แต่ละปีตลาดหลักทรัพย์จะรับหุ้นใหม่เข้ามาจดทะเบียน ปีละประมาณ 3-40 บริษัท และนานทีปีหนนะครับ จะมีการเพิกถอนบริษัทจดทะเบียน ออกจากตลาดทรัพย์ แต่วันที่ 10 สิงหาคม 2565 ตลาดหลักทรัพย์นะครับกำลังจะเพิกถอนบริษัทจดทะเบียน แห่งหนึ่งออกไป เรียกว่าเป็นการตะเพิดนะครับ นั่นก็คือบริษัท PAE ประเทศไทยจำกัดมหาชน หรือเป้ PAE นะครับชื่อย่อ หุ้นตัวนี้ เข้ามาจดทะเบียนในตลาดทรัพย์ เมื่อเดือนพฤศจิกายน ปี 2539 ผ่านมาแล้ว 26 ปีนะครับ เข้ามา ก็ ผลประกอบการไม่ได้นิ่งนะครับ แปรปรวนมาตลอด จนระยะหลังเนี่ยขาดทุนต่อเนื่อง และแม้ว่าจะขาดทุนต่อเนื่อง ผลประกอบการย่ำแย่ มีบางช่วงนะครับ ราคาร้อนแรง มีนักวิเคราะห์ บางคนหลับหูหลับตาเชียร์ให้เก็งกำไร สุดท้ายนะครับ เมื่อ ประมาณ เดือนกุมภาพันธ์ ปี 2559 ตลาดหลักทรัพย์ได้ขึ้นเครื่องหมาย SP พักการซื้อขาย เพราะหุ้น เข้าข่าย ถูกเพิกถอน เนื่องจาก ส่วนของผู้ถือหุ้นมีค่าน้อยกว่าศูนย์ ซึ่งเป็นผลพวงจากขาดทุนต่อเนื่องสะสมกันมานะครับ ตัวเลขขาดทุนสะสมเนี่ย 2,815 ล้าน โหขาดทุนสะสมหนักนะครับ จนไม่มีฐานะแล้ว เอาละขาดคุณสมบัติการเป็นบริษัทจดทะเบียน ตลาดทรัพย์ได้ให้เวลาในการแก้ไขเหตุแห่งการเพิกถอนก็คือว่าทำยังไง ให้ ส่วนของผู้ถือหุ้นเนี่ยกลับมาเป็นบวก หลายปีผ่านไปทำไม่ได้นะครับ แสบกว่านั้นหุ้นตัวนี้ เมื่อปลายปี 2564 ที่ผ่านมาเนี่ยมีการเพิ่มทุนครับ 18,200 กว่าล้านหุ้น ขายผู้ถือหุ้นเดิมในสัดส่วน 1 หุ้นเดิมต่อ 8 หุ้นใหม่ในราคา 0.015 บาท ก็คือ 1.5 ตังค์ และปรากฏว่ามีคนเนี่ย รายย่อยนะครับผู้ถือหุ้นรายย่อยใส่เงินเข้าไปอีก 3,800 กว่าล้านหุ้นที่ไปซื้อนะครับ ใช้สิทธิ์จองซื้อ ก็ได้เงินไปทั้งหมด 58 ล้าน และเข้าใจว่า ผู้ถือหุ้นเดิมที่ใช้สิทธิ์น่าจะเป็นรายย่อยๆครับ ใส่เงินเข้าเติมเงินเข้าไป58ล้านหายปุ๊บครับเสียอีกคือเข้าใจว่าผู้ถือหุ้นเนี่ยที่ใส่เงินเข้าไปก็คิดว่าเอาไปเฉลี่ยต้นทุนนะ1 ต่อ 8เฉลี่ยต้นทุนแค่สตางค์กว่าเองคงไม่เสียหายแต่บริษัทเจ๊งอ่ะ ฟื้นฟูไม่ได้ เงินก็สูญหายและไม่รู้เงินก้อนนั้นไปไหนนะครับเชื่อว่าผู้ถือหุ้นใหญ่ซึ่งเหลืออยู่รายเดียวไม่ใส่เงินเข้ามาหรอก เชื่อไหมครับ หุ้นตัวนี้ตัวเลขล่าสุดเนี่ย ผู้ถือหุ้นรายย่อยมีจำนวนทั้งสิ้น 10,671 ราย สัดส่วนการถือหุ้นนะครับมากกว่า 93% ของทุนจดทะเบียนก็แปลว่าหุ้นตัวนี้เนี่ยเจ้าภาพรายใหญ่ที่ติดหุ้นอยู่ กลายเป็นรายย่อยครับ ผู้ถือหุ้นใหญ่ไปไหนขายทิ้งหมดแล้วหอบเงินออกไปหมดแล้วเรียบร้อยปล่อยให้รายย่อยนะครับเผชิญชะตากรรมหายนะ และถ้าถูกเพิกถอน ขณะที่ บริษัทมีฐานะติดลบเนี่ยเป็นศูนย์แน่นอนครับ ตลาดทรัพย์ได้เปิดโอกาสครั้งสุดท้าย ให้หุ้นตัวนี้ซื้อขายนะครับ ระหว่างวันที่1ถึง9สิงหาคมนี้7วันทำการ หลังจากนั้นก็เพิกถอนเลยราคาปิดครั้งสุดท้ายนะครับเมื่อปี59ที่7สตางค์ ถามว่าฐานะอย่างนี้ใครจะไปซื้อ ผู้ถือหุ้นเดิม จะขายได้ราคาไหน จะได้เศษเงินเสี้ยวเงินเนี่ยกลับบ้านไปหรือเปล่า ก็ดูนะครับ1ถึง9เชื่อว่าจะไม่มีใครเข้ามาซื้อครับ7สตางค์ที่เหลือเนี่ยนะฮะเปิดมาจะยืนอยู่ได้หรือไม่ ก็ต้องบอกว่าแสดงความเสียใจ กับผู้ถือหุ้นที่หลวมตัวไปซื้อหุ้นตัวนี้แล้วติดมืออยู่ 10,000 กว่ารายนะครับต้องเส้นสังเวย บริษัทจดทะเบียนที่ล่มสลาย นี่นะครับเวลาตลาดทรัพย์รับมาทุกคนก็เบิกบานไปเก็งกำไรกัน สุดท้ายนะถ้าเจอไปซื้อหุ้นที่เป็นลักษณะ PAE อย่างนี้ สุดท้ายแล้วตายล่มสลาย ทุกคนย่อยยับหมดที่เข้าไปถือหุ้น ก็น่าเสียใจนะครับไม่อยากให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น ก็ง่ายนิดเดียวนะครับตลาดทรัพย์เข้มงวดในการพิจารณาคุณสมบัติ ขณะที่นักลงทุนนะครับ ถือเป็นบทเรียนจะลงทุนหุ้นตัวไหนดูให้ดีนะครับดูผู้บริหารดูพฤติกรรมการบริหารดูผลประกอบการ ให้มั่นใจ อย่าตามแห่เก็งกำไรอย่างเดียวนะครับ เพราะถ้าพลาดถึงตายนะครับ นี่ก็ 10,000 กว่าชีวิตต้องเส้นสังเวย หุ้น PAE ที่กำลังล่มสลายและถูกตะเพิดพ้นจากตลาดทรัพย์ เป็นโศกนาฏกรรมอีกโศกนาฏกรรมในตลาดหุ้นครับ